นี่คืออีกหนึ่งคดีที่ทำให้พวกเราได้เห็นว่าระบบการเมืองไทยช่างส่งเสริมให้นักการเมืองของเรามีอำนาจมหาศาลจริงๆค่ะนักการเมืองกลุ่มหนึ่งสามารถชงโครงการขนาดใหญ่ขึ้นมาและใช้อำนาจในการกำหนดสเปคเองเปลี่ยนสเปคเองตั้งบริษัทเป็นผู้รับเหมาเองหาที่ดินมาขายเองสุดท้ายทำโครงการเจ๊งเองและยังมีหน้ามาฟ้องรัฐเอาค่าเสียหายอีกค่ะมาลองดูเรื่องเต็มๆกันดีกว่าค่ะจุดเริ่มต้นของ Big Project กินชาติเริ่มจากรัฐมนตรีนายยิ่งพันธ์มนสิการและนักการเมืองกลุ่มหนึ่งได้ตั้งโครงการบ่อบำบัดน้ำเสียที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียอาคเนย์ด้วยเพราะนักการเมืองกลุ่มนี้มีความห่วงใยในสภาพแวดล้อมและระบบนิเวศทางทะเลมากทุยเมื่อโครงการผ่านความเห็นชอบนักการเมืองกลุ่มนี้ก็ได้ใช้วิธีที่เรียกว่าวาระเพื่อทราบเสนอต่อคณะรัฐมนตรีหรือก็คือการแอบเพิ่มงบประมาณโครงการกันเงียบๆจากหมื่นกว่าล้านเป็นสองหมื่นกว่าล้านบาทเพิ่มกันเงียบๆหมื่นกว่าล้านอำนาจนักการเมืองไทยทำได้ค่ะจากนั้นอำนาจล้นเหลือก็สำแดงเดชค่ะบริษัทที่ได้รับคัดเลือกคือกลุ่มกิจการร่วมค้าชื่อ เอ็น วี พี เอส เค จี ซึ่งสุดท้ายแล้วเป็นกลุ่มกิจการที่ไม่มีคุณสมบัติตามที่กำหนดในเอกสารประกวดราคาค่ะแล้วทำไมถึงได้รับคัดเลือกแน่นอนค่ะถ้าไม่นับ N บริษัทผู้เชี่ยวชาญจากอังกฤษที่ถูกเตะทิ้งทันทีที่ประมูลเบื้องต้นได้ที่เหลือทั้ง V P S K G แหมคันปากแต่พูดไม่ได้จริงๆค่ะลอง search ว่าคลองด่านใครบ้างดูนะคะ มาดูเรื่องสเปคโครงการกันบ้างค่ะจากการศึกษาความเป็นไปได้โครงการนี้จะดีและถูกที่สุดต้องสร้างโรงบำบัดน้ำเสียทั้งสองฝั่งแม่น้ำที่อยู่ใกล้กับแหล่งที่ตั้งของโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆแต่จู่ๆนักการเมืองกลุ่มนี้ก็ได้เปลี่ยนสเปคเป็นการก่อสร้างฝั่งเดียวและยังย้ายออกไปจากที่เดิมกว่า ยี่สิบ กิโลเมตรท่อส่งน้ำก็ต้องต่อยาวไปอีก ยี่สิบ กิโลและยังเพิ่มพื้นที่จาก หนึ่งพันห้าร้อย กว่าไร่เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย ไร่ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าสเปคใหม่นั้นแพงและยุ่งยากขึ้นมากข้อจะ make sense เลยค่ะ จู่ๆเปลี่ยนสเปคกันขนาดนี้ก็ยังอุตส่าห์มีบริษัทที่ยื่นประมูลมาตรงสเปคแดะราวกับตาเห็นไม่ต้องสงสัยค่ะบริษัทของน้องชายนายวัฒนาอัศวเหมนั่นเองส่วนที่ดินที่เอามาเสนอก็ไม่ธรรมดาบริษัทนี้ไปบีบชาวบ้านให้ขายที่ดินและถึงขั้นข่มขู่เจ้าหน้าที่ให้ออกโฉนดที่ดินที่ออกไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นคลองทางสาธารณะหรือเขตป่าอนุรักษ์พี่แกเอามาได้หมดค่ะจนสุดท้ายเรื่องการข่มขู่เจ้าหน้าที่ก็ไปถึงศาลแต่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 ที่สุดแล้วไม่มีใครได้รับโทษในคดีนี้ค่ะ ระหว่างการดำเนินโครงการพี่ๆกลุ่มนี้ได้ชงเรื่องเอื้อประโยชน์ให้ตัวเองโอ้ยให้ เอ็น วี พี เอส เค จี อย่างชัดเจนทั้งการทำเรื่องลดขอบเขตโครงการแต่ไม่ลดงบลดหลักประกันต่างๆทำเรื่องจ่ายเงินล่วงหน้าแต่สุดท้ายโครงการต้องถูกระงับเพราะมีปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมเงินของพวกเรา สองหมื่นสามพัน ล้านบาทละลายไปน้ำสักหยดก็ไม่ได้บำบัดแต่เรื่องยังไม่จบค่ะบริษัท เอ็น วี พี เอส เค จี ยื่นฟ้องรัฐฐานค้างค่างวดที่เหลือหลังระงับโครงการและผลคือพวกพี่เขาชนะค่ะรัฐต้องจ่ายค่าเสียหายกว่า ห้าพัน ล้านบาทพร้อมดอกเบี้ยวันละ หนึ่งจุดแปด ล้านบาททุกวันสิริรวม เก้าพันหกร้อย ล้านบาทที่ประชาชนอย่างเราต้องจ่าย พอได้มาเห็นคดีตัวอย่างนี้แล้วเข้าใจเลยค่ะว่าพวกเขามีอำนาจจริงๆอยากทำอะไรก็ทำอยากได้อะไรก็ได้อยากจะโกงเงินภาษีเราไปแค่ไหนไปใช้ทำอะไรก็ไม่มีใครสนใจแต่ไม่ใช่อีกแล้วค่ะต่อไปนี้เราจะคอยติดตามการทำงานจับตาดูการใช้เงินจากหยาดเหงื่อของเราและถ้าเขาโกงเราเราจะติดตามให้เอาคนผิดมาลงโทษให้ได้อย่างเช่นคดีนี้ใครทำโครงการเจ๊งและใครทำให้เราต้องเสียค่าโง่เกือบหมื่นล้านถ้าไม่อยากให้คดีนี้หายเข้าไปในกลีบเมฆแชร์เรื่องนี้ออกไปให้มากที่สุดกันนะคะ